อ่ะสวัสดีครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ chaisoro ครับกีฬาพื้นบ้านวันนี้เราก็เอาตัวแทนมาจากทั่วทั้งเมืองไทยครับผมอ่ะก็จะมีตัวแทนจากหมู่บ้านต่างๆซึ่งจะมาเล่นเกมกีฬาพื้นบ้านเพื่อชิงของรางวัลอ่ะเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนจากหมู่บ้านต่างๆครับผม มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย
สวัสดีฮี
สวัสดีท่านผู้ชมมาสวัสดีฮีอะไรหรอ
สวัสดีครับคนตายนี่คนตายคนตายนี่
ครับสวัสดีครับ
อันนี้หมู่บ้านอะไรครับ
อยู่สุพรรณครับ
อยู่สุพรรณ
สุพรรณครับผม
โอ้มีนาฮี
เออนาจ้า
อ๋อมีนาล่ะ ฮีไม่ได้หยาบมันเหมือนจ้าจ๋าไปตลาดครับก็
ไปตลาดฮี
อ่าคนระยองก็ไปตลาดฮีนาฮี
นา
นาจ้านาจ้า
เกมนี้เราจะเล่นกันคือเกมแย้ลงรูฮีฮีฮี
โอ้ยอย่าเอาแย้ลงเลย
ไม่แย้ลงรู
ผมลงดีกว่าแย้ลงรูเฉยๆ
แย้ลงรูแย้ลงรูอ่าง่ายสนุกอ่ะก็แค่มีเชือกรัดปุ๊บจะมีไข่เนี่ยอยู่ตรงมุมเนี่ยอ่ะเอาไข่มาปอกปุ๊บกินให้หมดนะยื้อกัน
ไม่กินไข่ฮิ ระยอง
กูอ๋อ ผมมึงคนใต้
เฮ้ยผมไม่กินไข่ฉันฉันกลับบ้านแล้วเด้อ
อย่าไปดิไอ้หมา
โอ้ทุกคนตายดิถึงตัวคนตายก็พูดอย่างนี้หรอ
กินกินไข่ได้กินไข่ไข่กินได้กินได้ฉันคนใต้ฉันคนฉันมาจากใต้นะ
เล่นเลยถ้ายังปล่อยให้ไอ้เหี้ยนี่พูดอยู่กูกลับ ไป
อ้าวแย่ทุกคนพร้อมนะครับ ประจำตำแหน่งนะครับใครดึงไข่ก่อนปอกไข่กินปุ๊บยกมือครับเดี๋ยวผมสั่งหยุดเวลาครับผมประจำที่นะครับสาม สองหนึ่ง
จ้า แรงหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้
นี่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 ปอกไข่แล้วปอกไข่แล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมดแล้ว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 
เฮ้ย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 หยุดก่อนหยุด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 
ไม่มึงไม่ล้างเอาไว้เรา
โอ้โห มึงไม่ได้ออกแรงหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงมึงเลย
ว่า
เสียงมึงไม่ได้ยินสักแก
ว่ากูเหรอ
ฮะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน อย่าตีกันอย่าตีกัน เดี๋ยวเอานี่กิน อ่าอย่าตีกันอย่าตีกัน
เฮ้ยบาจี้
รอบต่อไปเป็นไข่เหมือนกันแต่ว่าเอาไข่มาใส่ถุงหยิบได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยเท่านั้นแต่รอบนี้ผมจะจับเวลาหนึ่งนาที
เยอะไปเปล่ายี่สิบวิก็พอแล้วผมอะ
ยี่สิบวิ
มึงกล้าต่อเปล่าสองหนึ่งมึงกล้าเปล่า
เอาได้ดิ
อ่า
ได้ดิ
มามาไข่เนี่ยหยิบได้เท่าไหร่ในหนึ่งนาที
ได้ดิ
ได้กี่ลูกเอาโบ๊ะหัวฝั่งตรงข้าม
เอามาดิ
มา
ถ้ามึงชนะมึงเอาบริษัทไปเลย
เฮ้ยอุ้ยหนี้สินเลย
เอาไม่เอาหรอก
เครียดเหรอ
เออไม่เอา เฮ้ยไหวเปล่าสองคนอ่ะโอ้โหดูท่าไหวเปล่า
ไหว แค้นมึงมาก
เออขี้ตดหดตดหายเว้ย
กูจะดึงให้มึงตัวขาดครึ่งเลย
เออ
ไปครับไปครับ ไปเร็วไปเร็ว เย้สู้ได้ เย้สู้ได้
เฮ้ย โอ้โหเหี้ยก็ว่าอยู่คิดว่ารถสิบล้อล่ะโอ้โหโอ้โหแม่งสองคนยังจะโกงอีกเหรอ
เทสว่าเชือกแน่นไหม มันลากมึงมาอะไรมึงจะเป็นอันตรายอะไรไหม
แกล้ง
จริงละเอาจริงละ
เอาจริงแล้วนะสาม สอง หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว มาฝั่งกูสิ
เอามึงอยู่นู่นเหรอ มา
ว่าอะไรนี่มึงเหงา
เนี่ยกูมาแล้ว
เอาแล้วเอาพร้อม
มาไอ้เหี้ยไอ้มึงโดนกูแน่
เฮ้ยเฮ้ย
ชิวเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเอาไข่ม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 า
ไข่มีน้อยอย่าแย่งกัน
นี่
ไข่มาไข่มาเออ
ไอ้ตู้มันสุก
ไป ไปนู่นไปนู่น
มึงจะปาร์ตี้มันมาด้วย
สามสองหนึ่ง ไป เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ย
เอาโบ๊ะโบ๊ะ ใส่อะใส่
โอ้ชิว
สะสมไก่สะสม
ชิวเลยชิวจัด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 
ไปหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาเราตาเราบ้างแล้วตาเราบ้างแล้ว
แล้ว
เฮ้ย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 
ได้ตั้งนานแล้วใครอ่ะ
เอางี้เพื่อน
อ่า ฮะ
กูไม่ต้องมึงเองไปรับรถ
มีแต่มึงไม่ต้องกูเอง มีแต่มึงมึงไม่ต้องกูเองมีแต่คำนี้
กูกูไม่ต้องมึงเอง
เออไอ้เหี้ยพี่น้องคุยกันพี่น้องคุยกัน
อ่า
โอ้ย
มาพี่เดพี่เดมาพี่อ่าพี่เด
พี่ด้วยเหรอโอ้โอ้
ไม่แตกไม่แตก
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไข่ไม่
ไม่แตก
มาขายต้มมาปะเนี่ย โอ้โหโอ้เจ็บดอกนี้ดอกนี้อุ้ย
อืม
อุ้ย
โอเค
ปวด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 
พอยังพอยัง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมีเกมหนึ่งครับเดี๋ยวให้เล่นทุกคนมีรองเท้าแตะของตัวเองกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอารองเท้าแตะเนี่ยมาวางรวมกันเยอะๆแล้วให้ปิดตาหารองเท้าแตะของตัวเอง
คุณพิธีกรไปไหนแล้วครับ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อ่า
นี่ครับ
ไข่เข้าตา
อ่าใครหาเจอก่อนปุ๊บก็มีสิทธิ์เอาไข่ไปโบ๊ะฝั่งตรงข้าม
โอเค
เหมือนเดิมเอาไหม
โอเคได้
จะจะอยู่ทีมด้วยกันอีกไหม
แล้วตัวเขาใสมาก
ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
กูอยากอยู่เมืองตายแหละ
ได้ยินเสียงแม่งเลย
ได้ดิ
มามา
เออ
ได้ดิ
งั้นเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับไป
ไปกูนัดใครไว้ไอ้เหี้ยเก็บแรงไว้
นี่ของผมสองคู่เลยมีสองคู่ ผมมีสองคู่
เฮ้ย
เฮ้ยผมผมผมไม่ผมไม่
ใส่มายังไง
คู่
ของกู
กระโดดตบกระโดดตบเลย
ผมไม่มีเป็นคู่ดิผมมีเป็นข้างมีสองข้างอ่ะ
เทียบคู่
พี่กัดจะไม่ตกแล้วใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ใช้งานนานสึกแล้วเนี่ย
จะเอารองเท้าโบ๊ะ
ขอขอไข่โบแล้วรองเท้าตีด้วยได้ไหม
อ่าได้ได้ถ้าอยากทำอย่างนั้นผมให้ได้
เตรียมตัวโดน
อ่าเดี๋ยวเรากระจายนะครับกระจาย พร้อมแล้ว อ้าวหาของตัวเองให้เจอ ถ้ามั่นใจว่าครบแล้วให้ชูมือครับผมไปหา
ใช่เว้ยเจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่งขาดอีกคู่มันต้องไม่วางด้วยกันแน่นอน ไปหาอีกโซนหนึ่ง
ที่ไหนละไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยรองเท้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรองเท้าก็อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เจอยังเจอยัง
ใช่นี่ของไอ้ปาน
เดียวอ่ะ
โอ๊ย เหี้ยใครเนี่ย
เฮ้ยกูได้แล้ว
มั่นใจไหม มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ นี่อันใหญ่ไม่ใช่หรออุ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
ของกูของดีน้องโบโอ๊ตซื้อให้มันเกิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครวะไอ้เหี้ย
ให้อีกสองนาทีนะครับถ้ายังหาไม่เจอโดนกันหมดครับผม
เอออย่าขวางดิขวางดิ
โอ้ย มึงอะแหละ เหี้ยของกูไปไหนวะ
ไม่ใช่หรอกกูมันสึกโอ้โหคนละโยชน์เลยเหี้ย
อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีครับเหลืออีกหนึ่งนาที
ไปไหนของกูแล้ววะเนี่ยอยู่ไหนวะ
อ่าสิบวิสุดท้ายครับ
ของพี่ต้าเขาเดินไม่หาเจอได้ยังไง
เจ็ด
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่
เจ็ด หก ห้า สี่
เฮ้ยเฮ้ย
สาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สอง
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่
หนึ่ง
เจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย ครบกูครบครับครบครับ
น่าใช่น่าใช่
พี่ต้ามั่นใจไหมว่าของตัวเอง
มั่นใจครับ
มานี่มานี่เหรอเดินตามผมมาพี่เดย์ได้ได้ครบไหมครับ
ข้างเดียวว่ะ
ไม่ได้ครบเหรอพี่
ใช่
โอ้ยตายแล้วไม่ได้ครบ
กูจะไม่ครบมึงไงครับ
อ่ะทุกคน เปิดตาครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนเลย
ไอ้ไอ้ไอ้มั่วเอ้ย
จับดูดิมันเหมือนกันเลยอ่ะ
ไอ้สัส
เนื้อเนี่ยจับโดนตรงเนี้ย
อ่าพี่ต้าได้ครบคู่แต่ว่าไม่ใช่ของตัวเองไม่รอดครับโดนทำโทษ
ผมครบครับผม
ไม่ ไม่ครบตอนแรกพี่ไม่ครบแน่ นี่อันนี้สมบูรณ์
เฮ้ยใช่เปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย ของกู
ของมึงไงทำไมอ่ะ
เมื่อกี้กูอยู่ตรงนี้ตั้งนาน
ไปไหนของกูแล้ววะเนี่ย อยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่งมหานานมากแต่พี่หาเนี่ยไม่เจอ
จริงไหมเนี่ย
จริง
โม้ไปเฮียแอบเอามาวางเปล่า
อยู่นี่จริงๆอยู่นี่จริงๆแล้วพี่เดย์พี่เดย์ก็จับของตัวเองบ่อยมาก
อันนี้อันนู้น
แล้วประเด็นของพี่เดย์ไม่มีช้างดาวสองอันไง
ไม่ใช่หรอกโอ้โหคนละโยชน์เลยเนี่ย
สรุปก็คือพี่ต้ากับพี่เดย์โดนนะผม
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้ไต่ชนะอีกแล้วอ่ะ
เก่งเชี่ยเลยวันนี้ ทีไอสัตว์เฮ้ยคลิปอื่นอยู่ทีมกูไอ้เหี้ยตัวถ่วงยิบหายทีวันนี้ละเก่งเหลือเกิน
ถึงการทำโทษครับผม
มา
มาเลย
อ่ามา
คู่ไหนจะโดนคู่ไหนคู่นี้
คู่ไหนเลือกเลือกเลือก
ก็ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีหลังเดี๋ยวตามไป
น้องรัก
ตามไปไม่เป็นไรเอาก่อนเลย
พี่
เอาเลยทำเลย
แม่งเลยน้องชายพี่
นะเอาเลยนะ
แพ้แพ้ก็รู้จักแพ้สิไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
ไม่ได้เจ็บที่ไข่
เจ็บที่อะไร
มือ
ตี
ออกกติกาเองซะด้วยไอ้เหี้ย
อย่างงี้
เอาหน้า โบ๊ะแล้วตบ
โอ้โห
โนเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหหล่นไม่แตกด้วย
บางดิด้านนี้หนา หินน่ะ
คิดว่าใครเรียกกู
มันคือหินมันไม่ใช่ไข่ถ้ามึงใช้ด้านนั้นน่ะ
ฮะบอสเดียวนะ
ไอ้ต้าไม่ยอมคน โซ่
หนำใจยังหนำใจยัง
โอ้ยแตก
โทษโทษคิดว่ามันจะแตกโทษโทษ
โอ้ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโทษโทษ
เลยเลยเลย
โทษเลย
เจ็บไม่เท่าไหร่ตกใจนี่เลย
คือมันเรื่องไข่มัน
เจ็บตัวเลยก็เสียขวัญอีกอะ
มีเกมหนึ่ง
เกมอะไรอีกอะ
ให้แก้มือ
เฮ้ยให้ใครแก้มือ
พวกเขาแก้มือ
โอ้ยสภาพยังไงแก้เหรอน่าแก้ผ้าอาบน้ำดูทรง
เฮ้ยแพ้มาสองเกมแล้วกูขอแถมมาหนึ่งกูขอสู้อีกเกมกูว่ารอบนี้กูน่าจะชนะดูมึงดูมันดิเหมือนมันเพิ่งตื่นนอนเลย หัวหน้าเหี้ยอะไรมันยังสะอาดเอี่ยมอ่องอยู่เลย
จะหารองเท้าอีกใช่ไหม
ไม่หาอะไรอีกเนี่ย เอาเอาง่ายๆเล่นไวๆ
ไม่ง่ายอยู่วะ
ชื่อเกมว่ายางหน้าตึง
อ่ะ
เอายางเนี่ยรัดหน้าไว้วงหนึ่ง
อ่า
แล้วให้ทุกคนเนี่ยย้ายลงมาตรงคอ
เออโอเค
ใครย้ายลงมาตรงคอก่อนชนะห้ามใช้มือนะห้ามใช้มือ
เสร็จไอ้เหี้ยนี่เสียเปรียบไอ้เหี้ยนี่หน้าอ้วนหน้าอ้วนยาก
รัดยางกันเรียบร้อยใครย้ายลงมาถึงคอก่อนปุ๊บผมเป่านกหวีด ชนะเลยนะ
ขอดึงแล้วปล่อย
อ่าได้
ทีเดียวพอมา มา
อ่าพร้อมนะครับพร้อมนะครับ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยพี่เดพี่เดใกล้แล้วพี่เดใกล้แล้วพี่เดใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ลงวะติดหนวดติดหนวดเฮ้ย นี่หน้าเขาหนวดเลย ไอ้สัตว์ไอ้ติดหนวดไอ้เหี้ยจะลงแล้วเนี่ย
พี่เดใกล้แล้วพี่เด ถึงคางแล้วพี่เด
เหมือนซอมบี้ปูซานเลย
เฮ้ยลงไปสิ
ไต่ใกล้แล้วไต่ใกล้แล้วไต่ใกล้แล้ว อ้าว
เอาเฮ้ย
เรียบร้อยครับผม เป็นอะไรหมดเวลาแล้ว
มึงอีกแล้วเหรอ
มึงไล่อีกแล้วเหรอ
แข็งหมดแล้วไปเลิก
เฮ้ยเฮ้ยหนังยางดีดไม่เหรอเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่พี่บอกว่าอะไร อ่ะไม่ใช้ใช้ไข่ละใช้ยางดีดหนึ่งทีจะหูจำได้เพิ่งพูดเมื่อกี้
ขอดึงแล้วปล่อย
อ่าได้
ทีเดียวพอมา
ปากทำได้เลย
ปากไม่ดีไอ้เหี้ยนี่
แล้วคิดว่าดิแผลยังไม่หายกันเลย
แต่เรื่อง ไอ้เหี้ยนี่เสียเปรียบไอ้เหี้ยนี่หน้าอ้วนหน้าอ้วนยาก
อ่ะเลือกจุดเลยเลือกจุดเลยอยากได้
เอาหน้าผากเนี่ย
ไปเลยครับง้างง้างง้าง
อ่ะ หนึ่ง
เหนียวเลย
สองสาม
สองอุ้ย ไอ้สำอ้อยใครทำมันเจ็บไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
อ๋ออ๋อแสบแสบแผลเก่าแผลเก่าแผลเก่า
เฮ้ยขวัญเหลี่ยมขวัญเหลี่ยมใช่ไหม
ไม่ใช่
เหลี่ยมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียม
เลิก
ไม่ใช่หนังไอ้เหี้ย
ฉลองภักดีวิจิตรป่ะ
อีกสักรอบไหมให้แก้มือ เอาเปล่าให้แก้มืออีกสักรอบเปล่า
โอ้ยเหี้ย
ไม่เอาแล้ว
พอแล้ว
แต่สู้แม่งไม่ได้วันนี้วันของแม่งวันอันนี้เหลือใช่ไหม
เหลือ
แบ่งกันเอากลับบ้าน
กลับบ้าน
เฮ้ยอันหนึ่งผมขอ
ให้มัน
มาเอาไข่กลับบ้าน
กลับบ้าน
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไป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  ไปไป
หาคนอาบน้ำด้วยใช่ไหม